สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 6 วันพฤหัสเดือน 7 มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับฮานอยของวันที่5กับฮานอยสูตรมัดรวม สำหรับมัดรวมนี่คือลากยาว4น้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยแอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่0กับ4เด่นวิ่งลูดอยู่2ตัวจ้า ผลน้อยเฉพาะกิจบนออก429 29จับขู่เข้าไปที่92เฉพาะกิจอยู่ในชุดกัน2ตัวบนจ้า สำหรับเด่น4วิ่งรูด4ของเฮามาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะเนาะเฉพาะกิจ3ตัวจับคู่พลาดไปเนาะเฉพาะกิจ429บ่ได้จับเด่น4วิ่งรูด4มาใส่กับชุดกัน92เนาะจ้ะโอ้โหสามบ่สั้นสิได้3ตัวโต๊ดอยู่เนาะจ้ะ2ตัวล่างออก11ของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะ11สำหรับน้อยพิเศษ60880 0880นี่จับคู่พลาดไปเราจะจับคู่ให้ถึง06มา0880บนล่างเด่น0วิ่งรูด0มาถ้าพี่น้อง FC นำไปวิ่งไปรูดนี่ก็ถือว่าเด้งบนล่างกันเลยทีเดียวเราจะสำหรับ หน่วยพิเศษจ้าเด่น0วิ่งรูด0เด้งจ้า สำหรับหน่วยปกติ397 97ชุดกันจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โห สำหรับ2ตัวล่างน้อยปกติออก49 49จับคู่เข้ากันไปตรงๆสำหรับสุดเด่นจ้ะสำหรับน้อยปกติเด่น4วิรุ4มาจ้า สำหรับล่าง VIP บน VIP ของเราออก28 888เลยเนาะพลาดไปจ้ะ2ตัวล่าง VIP 29 29มาตัวเดิม92อยู่ในชุดกันจ้า โอเคสำหรับฮานอยของวันที่หายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้ามื้อนี้เข่า3น้อยเราจะสุด3ตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่6จ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ก็ถือว่า โอเคได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะจ้าก็ยินดีกับคนติดตามเนาะจ้าในเขาตัวได้แบบใดก็ต้องย้อนหลังเอาละกันเนาะส่วนผลสรุปก็รอสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาให้ตามสูตรหรือบ่ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า เข้ามาแล้วก่อนสิไปรับชมแนวทางก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ ฮานอยมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ9เด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่หา6หา7หา8หา9 5 0สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จับคู่90 91 92 93 94สำหรับสูตรกันจ้าสูตรกันจับหายอยู่ที่67 68 69สูตรกันจับให้3คู่เนาะจ้าสำหรับสูตร3ตัวมื้อนี้จับให้อยู่ที่950 968 592 594นี่คือสูตร3ตัวเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สำหรับ3ตัวเน้นอยู่ที่592กับ968สำหรับ สุดกันเน้นอยู่ที่68สุดเด่นเน้นอยู่ที่92กับ94 59กับ50ละกันเนาะจ้านี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า สำหรับคลิปนี้แอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า